ถ้าประนามผมว่าผมเลวช่วงนั้นผมก็ยอมรับนะผมไม่โกรธ FC เลยนะถ้าบอกว่าโหแม่งชีวิตมึงแม่งโคตรเหี้ยอะไรเงี้ย
มีบางช่วงในช่วงตอนวัยรุ่นชอบพนัน
โอ้โห ผมเนี่ยสิงเอางี้ละกันผีพนันสิง
แล้วซื่อตรงไหมหรือมีเทคนิค
โอ้โหมีทุกอย่างการพนันเนี่ยคือการโกงไงโกงได้โกงเอาได้เงินมาปั๊บมีเงินนู่นเงินนี่ขโมยบ้างอะไรบ้าง
ตบยายอีก
ตบแก่เนี่ย
โอ้โห
เกชาปิวิถีอยู่ในวงกับผมเลยนะ
พูดกันสมัยนี้ก็คือผู้มีอิทธิพล
ใช่
ที่ดูแลตลาดคลองเตย
มันก็ไม่พ้นกับการล้างแค้นไปไปมา
เอ้ยเราอยู่ไม่ได้แล้วถ้าอยู่กูตายแน่
ตายแน่
กูเป็นศพต่อไป
กูก็เจ๋งมึงเพชรนะมึงแต่เจอแบบนี้
ไม่เอา
องค์บรมครูตาขุนโหนบรมครูโหราจารย์ใหญ่แห่งอาณาจักรศรีวิชัยซึ่งเชื่อกันว่าหากบูชาพ่อตาขุนโหนแล้วความเป็นสิริมงคลจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีรวมทั้งเรื่องโชคลาภเมตตาค้าขายแคล้วคลาดและเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มีการปลุกเสกอธิษฐานจิตเหรียญสแตมป์บรมครูตาขุนโหนรุ่นรวยทันใจในรูปแบบดวงดีปลดหนี้โดยมีเกจิอาจารย์สายใต้ผู้เรืองวิทยาคมอันได้แก่พ่อท่านเลียบวัดนาวงพ่อท่านสมนึกวัดหลงบนพ่อท่านถาวรวัดบ่อจิกพ่อท่านเกษมวัดมะม่วงตลอดมากไปกว่านั้นยังมีการประทับทรงองค์บรมครูตาขุนโหนซึ่งท่านก็ลงมาปลุกเสกเหรียญของท่านด้วยตัวท่านเองเหมือนกับเมื่อครั้งตอนสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อหลายสิบปีก่อนและสิ่งที่ได้สร้างความอัศจรรย์ใจในวันนั้นก็คือเมื่อบรมครูตาขุนโหนมาประทับทรงในพิธีก็ได้เกิดเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นถึง2 ครั้งนั่นก็คือในพิธีปลุกเสกที่ศาลหลักเมืองและอีกครั้งหนึ่งในพิธีกรรมการพลีทะเลที่สะดือทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้คนโบราณจะเชื่อกันว่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ท่านจึงมาอำนวยอวยพรให้เหรียญสแตมป์และพยัญรุ่นรวยทันใจดวงดีปลดหนี้นี้จึงนับได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับและวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็จะนำปัจจัยไปสร้างอุโบสถตาขุนโหนที่วัดเขาช่องประดู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วยหากท่านผู้ชมสนใจวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็สามารถเช่าบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ LINE แอดบางอ้อเท่านั้นนะครับ
ก็ในช่วงที่เราอยู่
ครับ
เนี่ยย้อนกลับไปจนถึงมศ1มศ2มศ3ที่อยู่อะ
ครับ
ก็ชีวิตก็ยัง เหมือนเดิมยังมีเรื่องแบบนี้อยู่ยังปนอยู่
พี่ชัยวัฒน์เนี่ยพูดง่ายๆคือเหล้าก็ไม่ได้ชอบกินหรอกบุหรี่ก็ไม่ได้ชอบสูบแต่ ต้องมีภาพ
โอ้โหต้องมี
ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไม่ยอมรับคือนึกออกไหม
<laughs> ใช่
มันต้องมีภาพอ่ะคือเราอาจจะไม่ได้ชอบการดื่มแต่ชอบบรรยากาศในนั้น
ต้อง ชอบ
มันเป็นความบันเทิงทุกคนคุยกัน
สนุก
สนุกใช่ไหมพี่
ได้อะไรด้วย ได้ความไว้ใจทุกคนแต่ว่าไปอยู่ตรงนั้นวงการนั้นแล้วอะวงการนักเลงพอโตมาปั๊บมันก็เหมือนภาพพิมพ์ที่พิมพ์สิ่งที่มันชำเลือดชำหนองมา
ครับ ครับ
สีผ้าขาวๆมันไม่ได้พิมพ์สีที่มันออกเป็นสีธรรมชาติไม่มีไง มันเป็นสีที่ชำเลือดชำหนองประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วตอนนั้นก็เสพติดการพนันเขาเล่นไพ่กันบ้างเราก็ไปนั่งใหม่ๆเขาให้เราซอยไพ่แจกเอ้ยเมื่อมึงมาแจกไพ่ให้ทีอะไรเงี้ย
ครับ
ไอ้ดัมมี่นะ
ครับ
ก็แจกอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบอยู่ในวง
ครับ
จนเราเสพติด
ครับ
การพนัน
มีบางช่วงในช่วงตอนวัยรุ่นชอบพนัน
โอ้โห ผมเนี่ยสิงเอางี้ละกัน ผีพนันสิงใช่พี่หนุ่มผมเป็นหมดทุกอย่างนะ
สิง อะไรพี่อะไร
ทุกอย่างที่เขาเล่นน่ะ
ไพ่
ไพ่เมื่อก่อนมันเป็นไพ่ป๊อก <laughs> ป๊อก21ไอคนนี้สมมติว่า ผมแจก พี่
พี่หนุ่ม
หนุ่มตัดแบบนี้
ครับ
เจ้านู่นตัดอีกแบบหนึ่งไอ้นู่นชอบซอยชอบกรีดเรารู้สูตรนี้แล้วแต่มึงกรีดปั๊บเรารู้แล้วไพ่ตัวนี้ตกตรงนี้เห็นไหมไฮโลก็เป็นไฮโลลูกเล็กประมาณนั้นก็
ชอบเสี่ยง
โอ้โหแบบก็ตอนจบม.3 ก็ไม่เรียนแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้คิดจะเรียนก็ ไปตามพวกผมเริ่มยาว ที่อาจารย์ติ่ง
ครับ
อาจารย์ติ่งก็คืออาจารย์ที่โรงเรียนทยาวิทยา
ครับ
แกเห็นก็เลยไอ้อีมานี่ดิ มึงเรียนอยู่ไหน ก็บอกอ๋อผมไม่ได้เรียนแล้วเอ้ากูเห็นมึงตัดผมกูนึกมึงเรียนเทคนิคอะไรเงี้ยบอกผมไม่ได้เรียนหรอกเฮ้ยทำไมมึงไม่เรียนตอนนั้นก็ประมาณเกือบเดือนแล้ว
ฮะ ครับ
แกก็บอกว่า เอ้ยมึงไปเรียนเดี๋ยวมึงไปเล่นฟุตบอลให้โรงเรียน โอ้โหฟุตบอลหัวใจไง
รักมากฟุตบอล
โอ้โห ฟุตบอลนี่มันแหมมัน
เออเออ
ไม่ได้เลย
ฮะฮะ
แล้วผมเขาเปิดเทอมแล้วอาจารย์ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์ออกค่าเทอมอะไรให้
มึงเล่นบอลอย่างเดียวเลย
มึงเล่นบอลอย่างเดียว เป็นตัวโรงเรียนเลยมึงเนี่ย
<laughs>
ตอนนั้นเล่นบอลดีเก่งๆก็เข้าโรงเรียน
เก่ง ก็เลยได้เรียนเพราะอาจารย์ติ่งนะเนี่ยโอ้อาจารย์ติ่งนี่มีพระคุณด้วยนะ
ก็เลยได้เรียน อาจารย์ติ่ง ออกค่าเทอมให้เทอมแรก โอ้โห
โอ้ต้องพูดถึงแกเลย
ก็ไปเรียน แล้วก็มีหน้าที่คือมึงมีหน้าที่คือบ่ายสองมึงต้องลงมาซ้อมบอล
ครับ
แล้วก็เป็นตัวโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นตัวจังหวัด
ครับ
ถ้าไปตัวจังหวัดก็จะไปซ้อมที่ผมมาเนี่ยเป็นโรงเรียนจังหวัดแต่โรงเรียนผมมาเนี่ยก็จะรวบรวมตัวเด่นๆไปซ้อมที่นั่นแล้วก็ไปแข่งตัวเขต
คือเอาไปซ้อมบอลที่นั่น ครับ
ทุกคนก็คิดว่าผมเรียนผมมาจริงๆแล้วผมเรียนทยาง
ครับ
ผมจบทยางผมนี่เป็นมศ5รุ่นสุดท้าย
ครับ
ที่จะเปลี่ยนเป็นม
นะม.6
ใช่
อุ้ยแต่ว่าพี่ชัยวัฒน์ก็ถือว่าถ้า เรียนมศ.5 ก็แสดงว่าเป็นคนที่รักเรียนพอควรนะเพราะคนยุคนั้นบางที เอ้ยไม่เรียนละ ไปทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าช่วงม.4 ม.5 ที่อยู่อะ
ครับ
ชีวิตเตี่ยก็จะวิ่งภาพยนตร์เตี่ยเนี่ยก็จะวิ่งหนัง
ครับ
ถ้า
คือ
น้องๆทันเนี่ย
สายหนัง
หนังกลางแปลง
ทัน
อยู่ 3-4 ที่ฉายวัดนู้นฉายโรงเรียนนี้ฉายอำเภอนั้นอำเภอนี้แต่ละอำเภอหนังก็จะเวียนม้วน
ครับ ครับครับ
เรื่องเดียวกันฉาย3อำเภอ3จุด
แต่คนละเวลา
คนละเวลา
ต้องมีคนวิ่งเอาฟิล์มไป
ใช่
อย่างนี้
ทุกบริษัทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุญเต็กไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยผมยังจำชื่อได้เลยนะ ต้องมาเอาเตี่ยคนเดียว
เพราะว่า
เตี่ยเป็นคนที่ตรงเวลาแล้วก็ไวแล้วเป็นคนที่ ทำอะไรเป็นคนที่วางแผน
ครับ
เราก็จะเป็นขาหนึ่งดิคนหนึ่งที่ต้องวิ่ง
ต้องวิ่ง
แตะมือ
ครับ
เตี่ยไปเราม้วนนี้ไปต่อหลังม้วนนี้ต่ออย่างนี้อย่างนี้
เฉินหลงกำลังดังเนี่ยเฉินหลงก็ต้องฉายกันทุกโรงพอจบตรงนี้ปุ๊บมาอำเภอนี้
โอ้โห บางที่ไม่ใช่สามโรงนะ
ฮะ
สี่ที่อ่ะ สี่ที่ในหนังแบบ
โอ้โหไม่ได้นอนเลยคืนนั้น
จอขาวอ่ะแบบม้วนวิ่งไม่ทันอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบอกว่าชีวิตเนี่ยเตี่ยเขาทำเยอะกว่าเรามากเราก็จะไปช่วยในส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยที่อีเหลือหรือต้องไปคืนนี้ต้องไปนี่นะมุ้งนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเตี่ยมันไม่ทันหรอก4
ฮะ ครับ
โรง 3 โรงเนี่ย เราก็มีลูกน้องไง เราก็มีมือไงเฮ้ยมึงไปรอที่นั่นมึงไปรอที่นี่นะเดี๋ยวมึงวิ่งม้วนนู้นมาเดี๋ยวม้วนนี่อะไรเงี้ยก็คือเที่ยวด้วยกันเราก็เริ่ม
ครับ ครับ
ที่บ้านเริ่มมีกินมีใช้
ฮะ
พอที่จะคนอื่นเราก็เป็นแก๊งได้ว่างั้นจะ
ดูแลได้ดูแลได้
ดูแลได้เป็นแก๊งอ่ะพูดง่ายว่าทำด้วยกันอะไรกันเนี้ยแล้วก็ที่บ้านผมเนี่ยทีเนี้ย พี่ๆหลายๆคนเริ่มมีกินแล้วเริ่มมีอะไรแล้ว พอทุกคนคือทุกคนขยัน
ครับ
พี่ๆรุ่นก็จะมีรถ
ครับ
6 ล้อรถ10 ล้อคนละคัน2 คันและ
ครับ
วิ่งของเข้ากรุงเทพ
ส่งของ
มศ.4 มศ.5เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็เสาร์อาทิตย์ก็จะไปพี่ๆก็ไปปั๊บเราก็ไปช่วยเขาลงของ
ก็เป็นพวกพืชไร่อะไรต่างๆ
ใช่เป็นพวกมะนาวเป็นพวกมะพร้าวเป็นพวกฟักแฟงแตงฟ้า ผักอะไรต่างๆก็ไป
ช่วยเขาลงของ
ช่วยเขาลงของเสร็จแล้วหลังจากลงของเสร็จปั๊บก็จะไปรับจ็อบก็จะไปเป็นเด็กรุนของกับรถคันอื่นภาษาเพชรบุรีก็เรียกรถรุนไอ้รถที่เป็นรถ ไอ้รถเข็นน่ะ
รถเข็นคันใหญ่
คันใหญ่ๆใหญ่ๆล้อกว้างหน่อยแล้วก็มีกระแผงข้างแล้วก็เอาเข่งกับกระวางทนถ้าใครไปคลองเตยเนี่ยจะเห็นเด็กรุนเข่ง
ใส่ ครับ
เที่ยวละ5 บาท
เที่ยวละ5 บาทเองเหรอ
ใช่สมัยนั้นนะเข่งละ5 บาทลากไปเลยตัวเล็กๆใช่ใช่
อ๋อ เที่ยวนั้น5 บาทแต่ทีนึงก็หลายบาทดิ
ใช่
รอบนึงก็หลายบาท
โอ้วันเป็นร้อย 200-300นู่นน่ะหลายเที่ยววิ่งกันลากจนแบบ
โอ้ โอเคโอเค
ตัวเล็กๆนี่แหละก็โอ้โหแบบ
ครับ แหมชีวิตเหมือนตีใหญ่
ผมมาอยู่ที่นั่นเนี่ย
รุนของเนี่ยเหมือนกันเลย
ก็เป็นรู้ระบบมาเฟียเป็นยังไงพี่เสือเนี่ยคือคนที่คุมตลาดคลองเตย
อ๋อยุคนั้น
ยุคนั้น
อ๋อก็พูดกันสมัยนี้ก็คือผู้มีอิทธิพล
ใช่
ที่ดูแลตลาดคลองเตยพี่เสือ
ถูก พี่เสือ
เป็นไงพี่เสือ
ไม่ต้องตะโกนหรอกบอกว่าพี่เสือมานะ ได้ยินเสียง MTX สตาร์ทระเบิ้ลเครื่องเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยแม่พี่เสือตื่นแล้ว
นึนนึนนึน
พอพี่เสือวิ่งผ่านปุ๊บ จ่ายตังค์ ร้านที่ต้องจ่ายค่าคิวหัวคิวซึ่งไม่จ่ายก็เกี่ยวกับค่าเช่า ตลาดของเตยนะ
ไม่ใช่เจ้าของด้วยนะพี่เสือไม่ใช่ด้วยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนคุมผู้มีอิทธิพล
คน ใช่คุมของเตย
โอ้โหเจ้าของก็ส่วนหนึ่ง
คนละคนกัน
คนละคน
คนละคนกันจอดปั๊บแผงเก็บ หมายถึงว่าไอ้แผงที่มันยื่นเข้ามาปั๊บเนี่ยพี่เสือแม่งบิดแล้วเครื่อง
มา
เตะเข่งใครเนี่ยแม่งลงมาเตะเจ้าของเข่งเลย
มึงวางบัลลัมที่ไม่เรียบร้อยได้ไง
ใช่ ลูกน้องก็ตามกระทืบเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยอยู่ในตลาดคลองเตยขายเนี่ยต้องเรียบร้อยอย่ายื่นออกมา
พี่เสือจัดระเบียบ
จริงไหมโอ้โห
พี่เสือจัดระเบียบ
ตาย
เราเห็นนะโอ้โห เราโหดไม่ถึงเราเหี้ยมไม่ถึงเราเห็นมันกระทืบแล้วอะเราถึงโอ้โหกูแม่ง กูก็เจ๋งมึงเพชรนะมึงแต่เจอแบบนี้
เออ ไม่เอา
ไม่เอาเลยเถื่อนแบบคือเราอะยังรู้ผิดชอบชั่วดีคือคนค้าขายอะยายเนี่ยอายุประมาณสัก50
ครับ เออ
ฝ่า 60 ฝ่าเข่งแม่งหนักตั้ง50-60 โลมึงขี่มามึงจะตาร์ทเนี่ยเขาจะได้ยินไหมล่ะ
เออ
แม่งฝนพึ่มตกแกกแกกหลังคา
เออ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 
ผ้าใบมันก็ได้ยินเสียงฝนมันได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ไหน
เออ
มันขี่มาเนี่ยมันเห็นเข่งว่ามันสไลด์
เตะคว่ำ
เสร็จปั๊บลูกน้องแม่งตบ
เดี๋ยว มอไซค์สไลด์ให้โดนเข่ง
ใช่
โอ้โห
กระจายหมดทั้งร้านเลยอะ
โอ้โหพี่เสือนี่
แล้วไม่ใช่นั่นเสร็จแล้วลูกน้องตามมาตบเลยนะ
ตบยายอีก
ตบแก่เนี่ย
โอ้โหทำไม
ทำไมมันถึง โหดร้ายกันแบบนี้ว่าแม่งทำไมมึง
ตบคนแก่
ไม่มีสิ้นคิดอะไรแบบนี้มึงสิ้นคิดอะไรกันเนี้ย
เฮ้ยพี่เสือยังอยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหแ
ไม่อยู่แล้ว <laughs> ผมไม่ซ่าเขาหรอก
บ ผมทำอยู่3 ปีนะ
ไปรุนเข่ง
ใช่เป็นเด็กรุ่นของเก่า
ก็ทำเรื่อยมาใช่ไหมพี่แล้วก็เห็นชีวิตอย่างเงี้ยเรื่อยมานะเห็นผิดชอบชั่วดีทุกอย่าง
ใช่ ก็ตอนนั้นพอจบมศ.5 ก็
ครับ
ไปเรียนเอเชียคเน2 ปี
ไปอยู่กรุงเทพแล้ว
เอเชียคเนมันอยู่บางแคตอนนี้ช่วงนี้ทุกคนในหมู่บ้านรู้หมดว่าผมไปเรียนอยู่ที่เอเชียคเน
ครับ
แต่งตัวออกทุกวัน แต่ไม่ได้ไปไง
อ้าวแล้วพี่ไปไหนอะ
ก็
ไปเที่ยว <laughs> คือช่วงนี้
ถึงบอกไงทั้งการพนันทั้งเที่ยวทั้งอะไรอื่นก็ไปหมด
คือช่วงนี้แหละ
ใช่ ใช่ได้เงินมาปั๊บมีเงินนู่นเงินนี่เงินจากเตี่ยมั่ง ขโมยบ้างอะไรมั่ง
ขโมยใคร
โอ้ที่บ้านนี่แหละขโมยเตี่ยเลย
<laughs> แต่เตีย
ถ้าได้มาก็จะเก็บเอาไว้เล่นการพนันคือผีพนันเข้าไง
ครับ
ที่บอกอะ
ตอนนั้น
ต้องหาเงินให้ได้
ที่คลองเตยนี่บ่อนทั้งนั้นเลยดิพี่ใช่ป่ะ
โอ้โห เกชาปิวิถีอยู่ในวงกับผมเลยนะผมเนี่ยคนเขย่าเลยนะ
ครับ
ผมเนี่ยคนเขย่าอยู่ในเตาเฮาที่เขาเล่นกันนะ
ไม่แต่ได้ข่าวว่า อาเกชานี่แกตัวจริงเหมือนกันนะ
ของจริงไงคือนั่นแหละ
สายนี้นี่คือของจริงเลยนะ
ใช่ คือแกเนี่ยอยู่เหนืออีกชั้นหนึ่ง
เหรออ๋อแล้ว ตอนนั้น พี่ชัยวัฒน์นี่คนเขย่าเหรอ
ใช่ คนเขย่า
โอ้โห
คนเขย่าก็พี่ชายก็เป็นมือเหมือนกันไงแล้วก็มีลูกชิ่งลูกตีอะไรเงี้ยก็เราเป็นมือเขย่าไฮโล
ไม่เบา ก็เป็นเนี่ยอย่างนั้น
โอเป็น
แล้วซื่อตรงไหมหรือมีเทคนิค
ก็ถึงบอกไง โอ้โหมีทุกอย่าง
<laughs> มีทุกอย่าง
ก็ผมบอกมีทุกอย่างไพ่เนี่ยผมก็ถึงบอกไงการพนันเนี่ยคือการโกงไงคือพนันคือโกงได้โกงเอาไม่มีใครที่แบบบริสุทธิ์แบบถือศีลไปเล่นไพ่อ่ะโกงไม่ได้ไปมองชำเลืองคนอื่นไม่ได้ไปมองอะไรไม่มีหรอก ไพ่ทำตำหนิหมด การพนันทุกอย่างเนี่ยถึงบอกว่าไอ้ตรงคลองเตยเนี่ย มันเป็นอีกบทเรียนหนึ่ง ช่วงนี้มันก็มีเรื่องจนแบบ อยู่ไปอยู่มาพี่ชายก็โดนยิง
เฮ้ย
นะพี่ชายคนที่หนึ่ง คนที่สามโดนยิง
โดนที่คลองเตย
โดนที่คลองเตย
เอ้าแล้วไปขัดอะไรใครเข้ายังไง
คนที่ ก็นี่แหละก็เป็นเรื่อง
ก็เรื่องพนันเรื่องอะไรนี่ใช่ไหม่
ใช ใช่นี่แหละ
พัวพันไปหมด
ใช่ใช่ใช่
หลายอย่างอ่ะ
โอ้ก็นั่นแหละก็มันก็ไม่พ้นกับการล้างแค้นไปไปมาตรงเนี้ยมันอาจจะเล่าไม่ได้เดี๋ยวค่อยคุยส่วนตัว
อ่ะก็พี่ชายโดนพวกของพี่ชายฝั่งเราก็ไปเอาเขา
อันนี้ คืน
เอาคืนทางนู้นก็มาเอาเราอีกแบบนี้
ใช่ ใช่ ก็เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนี้
จนต้อง ตลาดคลองเตย ครอบครัวเราต้องเลิก
อ๋อพี่ก็ต้อง
ต้องอยู่ไม่ได้สิ
อยู่ไม่ได้สิเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ก็เขาก็มาล่อเราแล้ว
ถ้า ทุกคนก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องขายรถทั้งหมดขายรถทุกคนก็ต้องเปลี่ยน การหากิน
ก็ต้องดิ้นรนต่อสู้หาหนทางชีวิต
โอ้ ครับ ก็กลับมาบ้านก็มาทำกินกันสิก็กลับมาทำกินที่นี่แหละ
ต่อไป ออกมาเพชรบุรีแล้ว
พี่ๆน้องๆใช่เนี่ยที่พี่คนนู้นคนนี้คนนี้เขาก็ต้องกลับมาทำไร่สับปะรดมาทำปลูกไอ้นู่นไอ้นี่กันก็ ตั้งแต่ยุคนู้นเนี่ยตั้งแต่ยุคที่ผมยังเรียนชีวิตทุกคนก็พี่ๆน้องๆก็กลับมาก็ได้ ถึงมาเห็นว่าวันนี้ ชีวิต ครอบครัวทำไมถึง มาอยู่ตรงนี้ได้
นี่นักสู้จริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้ที่เปิดรายการมานะที่ผมบอกนักสู้นี่ไม่ใช่สู้แค่ช่วงชีวิตราชการนะนี่ตอนเด็กนี่ก็สู้มากเลยนะนี่ก็หนักเลยนะพี่
พี่ๆ โอ้ ตอนเด็กอ่ะผมสู้มากกว่าตอนชีวิตราชการอีกนะ
เหรอ
หนักกว่า หนักกว่ามาก
เอาละตอนพอพี่ชายนะฮะถูกยิงที่คลองเตยเอาล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมานะพี่จนสุดท้ายเนี่ยเอ้ยเราอยู่ไม่ได้ละถ้าอยู่กูตายแน่
ตายแน่
กูเป็นศพต่อไปก็เลยต้องออกกันมานะออกมาแล้วไงต่อพี่
ก็ผมยังเรียนเตี่ยก็วิ่งปลาเป็ด วิ่งปลาเป็ดสมัยนั้น
วิ่งปลาเป็ดคือ
ปลาเป็ดก็คือเป็ดที่เลี้ยงทุ่ง
เป็ดไล่ทุ่งใช่ไหม
เป็ดไล่ทุ่งแต่เขาต้องสั่งปลาเป็ดมาจากปรานบุรีหัวหิน
อ๋อผมรู้แล้วผมเคยได้ยินตอนเด็กปลาเป็ดปลาไก่
ใช่
ปลาไก่เหม็นเลยนะ
นี่แหละ
เหม็นแบบโอ้ย
ผมเนี่ยโอ้โห
ปลาเป็ด
เป็นปลาที่ทำให้เป็ดเนี่ยมันไข่แล้ว อร่อยมีความคาวมีโอ้โหไข่มันแดงสุกอะไรประมาณนั้นไง
ครับ
ที่ก็บอกกั้งเกิ้งเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นอาหารเป็ดปัจจุบันนี้มันเป็นอาหารคนแล้ว
ครับ
เพราะมันมีราคามันหายาก
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเราจะกินอะไรอ่ะก็เลือกใส่ถุงไปแล้ววันนี้พวกมึงได้มีอันนี้กินแล้วมีกั้งกินแล้ว
เมื่อก่อนกั้งนี่ทิ้งเหรอ
ทิ้ง
ไม่เอาเหรอ
ใช่
ตาย
แต่เราถึงตรงนี้อยากจะย้อนมุมหนึ่ง ที่ชีวิตแบบ ก็ ตอนเรียนไม่เรียนมั่ง
ครับ
เตี่ยลือรู้แล้ว
ครับ
ว่าลือไม่เรียนอะไรเงี้ย กลับบ้านปั๊บลือก็ต้องรับคิวไอ้นี่แหละปลาเป็ดเนี่ย เราก็รับส่งก็ปลาเป็ดก็ประมาณ17เข่งเมื่อก่อนเตี่ยคนเดียว
โหพี่17
17 เข่ง
เข่งนี่ไม่ใช่เบาๆนะ
ใช่ต้องลากไป
เตี่ยยังไปได้
เตี่ยไปได้แต่เราอะไม่ไหว เราต้องมีลูกน้อง
อืม
ไปด้วยเราก็ไปคอยยก
ครับ ครับ
คือปลาเป็ดเนี่ย
ครับ
เราเก็บตังค์คนเดียว
ครับ
เราก็เก็บเจ้านู้นเจ้านี้เจ้านู้นเจ้านี้ 4,000 6,000 มันประมาณ หลายเจ้าอ่ะ
ครับ
4-5 เจ้า6-7 เจ้าครั้งหนึ่งก็ 20,000
ครับ
เดือนละ 20,000 เดือนละ 20,000 เดือนละ 20,000
ครับไม่น้อยนะตอนนั้นน่ะ
ไม่น้อย
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อย
20,000ตอนนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน
สมัยนั้นนะสมัยนั้น 20,000 ปัจจุบันนี้ก็เป็น
เยอะดิพี่
200,000 นะ
ใช่ถูกต้องไม่น้อยนะ
สมัยนั้น <laughs> ไม่น้อย ก็เราเก็บมา
ครับ
ก็ถึงบอกว่า ผีพนันไง
อืม ตอนนั้นก็คือว่าอยู่ในช่วงที่เล่นพนันด้วย
แต่เก็บแล้วไม่จ่ายไง
อืม
ไม่ไปจ่ายปลาเป็ดไง
ไม่ไปจ่ายปลาเป็ดเอา
ไม่ไปจ่ายต้นทุนเขา
ไปเล่นหมด
ใช่
อืม
แล้วเขาเข้าใจว่าเตี่ยเนี่ย ยังไม่ได้มาจ่าย
ครับ
เขาเข้าใจอย่างนั้นเขาปล่อยจน6
ครับ
เดือน
ฮะ
7 เดือนเป็นปีอะ
ครับ พอมาดูอีกทีอ้าวเฮ้ย
เงินเกือบ 300,000อะ
300,000
สมัยนั้น
เอ้ยหรือทำไมไม่มาจ่ายก็อ้วให้ลูกไปทำหมดแล้ว
ใช่
ก็กลายเป็นว่า เจ้าของเขาก็มาทวงเตี่ย
ใช่ ในจังหวัดเดียวกันนั่นจังหวัดเดียวกันนั่นคือเตี่ยขาหักอยู่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
อยู่ศิริราช
ครับ
แล้วผมก็อยู่ที่เอเชียคเน
ครับ
วันนั้นแหละที่ทำแบบ ทำให้ผมแบบ โอ้โหแบบ
เสียใจมาก
คือไม่ได้มันอย่างเงี้ยพี่หนุ่มถ้าเป็นคนน่ะผมถามว่า ถ้าประนามผมว่าผมเลวช่วงนั้นผมก็ยอมรับนะ ผมไม่โกรธ FC เลยนะ
ครับ
ถ้าบอกว่าโหแม่งชีวิตมึงแม่งโคตรเหี้ยอะไรเงี้ยแต่ผมไม่โกรธนะจริงๆอ่ะผมทำมันจริงๆ คือที่ทำเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคือเตี่ยผมเนี่ย เขา มีเงินอยู่
ครับ
เขาก็ซ่อนไว้อีกก้อนหนึ่ง
ครับ
ทีเนี้ย ตอนไปจ่ายค่ารักษาที่ รักษา
ศิริราช
เปลี่ยนสะบักไอ้ตรงสะโพกเนี่ยโคกมันแตกต้องตัดตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นเหล็ก
ครับ ข้อสะโพก ครับ
แล้วก็ต้องตัดใช้เงินประมาณเกือบ 400,000 สมัยนั้น
ครับ
เขาก็บอกพี่สาวว่า อาหมวยไปเอาตังค์หน่อย
ครับ
เตี่ยไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยก็บอกให้
ครับ
แต่ผมฟังอยู่ใน ผมอยู่ด้วยผมเป็นคนเฝ้าเตี่ย
ครับ
กับพอพี่สาวมาคือสองวันน่ะมาเพื่อจะเอาเงินมาจ่ายค่าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือเขาก็เริ่มมีบินมาแล้วละ
ครับ ครับ
เตี่ยว่าเอาเงินมาไว้ก่อนจะได้จ่ายโรงพยาบาล พี่สาวก็ถามว่าเตี่ยตังค์ไม่มีนะไม่เห็นไม่มีตังค์นะ
ที่เตี่ยบอกว่าซ่อนอยู่ตรงเนี้ยไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
เอ้าเงินไปไหน
เตี่ยก็บอกอ๋อ อ้วลืม เตี่ยเอาไปฝากธนาคารไว้ จริงๆพี่หนูว่าผมเป็นคนรักมา
อ๋อแล้วเตี่ยไม่อยากจะบอกให้พี่สาวรู้ว่าพี่อีไปเอามา
ใช่ เนี่ยวันนี้ครั้งแรกที่ผมบอกพี่หนุ่มอะ
โอ้เจ็บปวดนะ
ผมแม่ง
เขาแกแม่งรักพี่ชิบหายเลยนะ
โอ้โห
มันคือถ้าพูดไปตรงนั้นนะพี่น้องเอาตายดิพี่น้องก็เอาเลยเฮ้ยอี
คือ ผมเนี่ยผมพูดนี่ผมเนี่ยแบบอยากจะร้องไห้
ขโมย ผมเข้าใจพี่เลยผมเข้าใจพี่เลยเนี่ยความรักของพ่อแม่นะ
คือผมโอ้โหแม่งหัวใจเตี่ยกู
FC ดูไว้นะพ่อแม่เนี่ยรักเรามากที่สุดนี่คือพระในบ้านโอ้โหวันนั้น
เนี่ยคำพูดคำเดียวเรายืนอยู่เราไม่กล้ายืนอยู่ตรงนั้นนะผมไปหลบอยู่ข้างห้องน้ำในห้องน้ำ เปิดประตูแล้วแง้มไว้ว่าเตี่ยเขาจะพูดยังไงแล้วสภาพกูจะไปยังไงต่อไง เตี่ยพูดว่าอ๋อ เอาหมวยเตี่ยนึกออกแล้วเตี่ยไปเอาไปฝากธนาคารไว้โอ้โห คือน้ำตาแม่งแบบ
โอ้โห
เพละลงมาเลยอะแบบโอ้กูทำกับเตี่ยวแบบนี้ปลาเป็ดยังอีก300,000 ฝ่าลองคิดดูอะแล้วโอ้โห แกก็ต้องเอาไปธนาคารมาแล้วเขียนแล้วก็เซ็นแล้วก็ เอามาแล้วธนาคารก็ไม่ให้เบิกอีกเพราะว่าแกเนี่ยเป็นคนจีนเขียนไม่ได้
ครับ ครับ
เบิกไม่ได้ไอ้คนที่อยู่ที่แบงค์ที่เขาไปฝากก็รู้จักไงเขาต้องนั่งรถจากเพชรบุรีไปกรุงเทพอะเพื่อที่จะให้เตี่ยเขียนเซ็นมาแล้วเพื่อเบิกเงินอะ
ครับ
ความลำบากมาทุกเรื่องเลยอะ นี่แหละเป็นชีวิตที่เราทำกับเตี่ยกับแม่ไว้ คือผีพนันเนี่ยผมบอกว่าเตี่ยกับแม่ผมเนี่ย
ครับ
ผมทำมาเยอะ
ครับ
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้แค่เดียวนะมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะนะที่เตี่ยกับแม่ผมครอบครัวผมพี่ๆน้องเสียเงินเพราะผมเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มากกว่า10 ล้าน
โอ้โห
จริง
มาจากพนันทั้งนั้นเหรอพี่หรือเรื่อง
โอ้ทั้งพนันทั้ง
หลากหลายเรื่อง
หลายๆเรื่อง
เอาหลากหลายเรื่องก็แล้วกันนะก็เลยเป็นที่มาว่า กับเตี่ยแม่นี่คือชีวิตเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ผมเนี่ยร้องไห้ทุกวัน ทุกวันนี้ผมยังฝันถึงแกทุกวัน
ผมเข้าใจแล้ววันนี้ผมมาเห็นที่พี่ทำให้พ่อแม่นะผมรู้เลย เนี่ย
ผมทำมาเยอะกับเตี่ยกับแม่เนี่ย
ใช่ไหมพี่
เยอะมากเยอะมากพี่หนุ่มผมไม่ได้มหาลัยเนี่ย
ครับ
ผมเล่น ไพ่บ้าง
ครับ
ถ้าผมมานึกถึงตอนที่ ผมโกงคนอื่นได้นะ
ครับ
ผมไม่เล่นอีกเลย เมื่อก่อนเนี่ยเล่นปั๊บเนี่ยพี่ๆไปถามได้เลยว่าไปรู้จักเลยผมเปิดชื่อแล้วพี่มดแดงพี่ ต่างๆพวกนี้
คือเล่นกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันถูกไหม
เดี๋ยวด้วยกันเนี่ยในหอพักเนี่ย
แต่ความสามารถของเราเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าไอ้พวกนี้มันเด็กนักเรียน
โกงได้หมด ปะโท
มันเล่นไม่เป็นมันไม่ใช่มือระดับมือพนันในบอลหมูมึงไม่ทันกูหรอก
ไม่ทัน
กูปั๊บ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 กูโกงได้หมดแต่ ไม่ทำ
ไม่ทำ คือ มันทำได้แต่ใจผมอะโกงไม่ได้โกงกินพี่น้องไม่ได้
ครับ ครับ
ถึงบอกว่าทำไมเราถึง ซื่อสัตย์กับตัวเองไงนะ
ครับ
ไม่เอาพี่หนุ่ม
ครับ
คือวันถึงวันหนึ่งปั๊บเนี่ยผมทำกับครอบครัวมา
ครับ
ผมทำกับพ่อแม่มา
ครับ
จากการพนันล้วนๆ ผมจะไม่ทำบาปอะไรเรื่องนี้จริงๆอ่ะผมจะสอนคนนะผมฝากพี่หนุ่มตัดเทปเนี่ยไปสอนคนหน่อยว่า
ครับ
ไอ้ที่ทำไมถึงต้องมีคาสิโนอ่ะ มันจำเป็นต้องมีไหม
ครับ
ผมเนี่ย คนหนึ่งเลยนะผมเนี่ยทำมากับช้ำกับชีวิตแบบนี้ แล้วถ้าไม่มีเรื่องแบบนั้นเนี่ย ผมเนี่ยกับครอบครัวเตี่ยผมไม่ลำบากมาประมาณนี้ พอหลังจาก ที่คุยเนี่ยตัดไปตอนที่ว่าพอรับราชการผม สาบานตอนในหลวงเลยผมเลิกทุกอย่างแล้วก็จะไม่ทุจริตต่อหน่วยงานอาชีพที่มีอยู่ผมไม่เอาเลยผมจะไม่โกงใคร
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ